เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่ผม Siadanish Channel วันนี้ผมจะมา
โอเค
ทำการสุ่มเจ้าตัวไปนอนหรอไม่ใช่ครับ นี่ Tribbie ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ไปนอนเนี่ย ตัวที่ผม รู้สึกว่าเออมันก็โอเคจริงแต่ว่าด้วยความที่ว่า ไปนอนมัน ยังไงอะ ไปนอนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมัน ไม่ใช่มันไม่ดีหรอกทีมตอนนี้มันยังไม่ work ให้เราใช้เลยสุ่ม Tribbie ดีกว่านะ Tribbie มัน มันมันดีกว่านะ เปล่าหรอกอยู่ เปล่าหรอก ซันเดย์ก็อยากได้นะ ปาก็อยากได้แต่ว่าเอา Tribbie ก่อนดีกว่านะเพราะว่าเอามาเพิ่มเพิ่มเจ้าตัวเก้านะ นี่ ขาดแคสนี่ ขาดตำแหน่งหนึ่งนะเราจะเพิ่ม Tribbie เข้าไปนะ ลองดูดิว่าจะเป็นไง เดี๋ยวขอดูก่อนมี อะไรเปล่าเคส ไม่มีแล้ว มาเรามาสุ่มกันเลย สิบโลแรก ปุ๊บ ชุบ อ่ะโลที่สอง ชุบ ปุ๊บไม่ออกไม่มาไม่มา ข้ามไปข้ามไป ต่อไปโลที่สามครับจุ๊บ โลที่สามโลที่สาม ยังไม่มา ข้ามข้ามข้าม ไปครับโลที่สี่โลที่สี่ ปุ๊บ โอ้โหไม่มา ทำไมต้องดู ปุ๊บโอ้ โอ้โห เกลือจัด ต่อไปโลที่ห้าปุ๊บ โอ้โห ออก จบแล้วไม่ออก โคตรแย่ ต่อไปโลที่ หก สิบแล้วหกสิบแล้วเฮ้ยกูลึกจังวะ กูอย่าลึกดิ กูอย่าลึกกูอย่าลึก โอ้โห มาครับ ปุ๊บชุบ จุ๊บ ฮึบฮึบ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวอะไร พี่ก็พี่ก็ ตัวอะไรตัวอะไร ปึ๊บปึ๊บ ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โห ปั๊บลุ้นลุ้นลุ้น ปุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ เฮ้ยไม่มาวะ มามามาปุ๊บโอ้ประสานโอ้โหประสานของแท้ครับพี่น้อง โบเนีย ประสานแท้จริง โอ้โห โดดเด่ครับผม โอ้โหโดดเด่ โดดเด่จบเลย นี่ อี ซี แล้วท่านผู้ชม
The future of Belobog shines bright.
อี ซี แล้ว โบเนีย อี ซี แล้ว ยังไม่ยอมยังไม่ยอมแพ้
เอา
ยังไม่ยอมแพ้ครับ แล้วเราสุ่มกันเลยปุ๊บหนึ่งสองสามปุ๊บแล้วสุ่ม เป็นไงครับตัวนี้ไม่มาไม่ โอ้โห อ่ะอีกสักรอบอีกสักรอบปุ๊บ ปุ๊บ ตัวนี้ต้องได้พี่ โอ้โหไม่ได้ไหนวะ จบแล้วจบแล้ว
อะไรนี่
เฮ้ย
ก็ไม่ตั้งใจกดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บ
โอ้โห
ได้
ไม่ไม่ว่าจะกด
โอ้ ยังไม่มา
ไอ้
สาบเฮ้ย
skill ดิ
อีกด
จะไปจะเดินแล้วแม่
เฮ้ยเฮ้ยไม่อยากกดเลยกดกด กดปุ๊บ มาไหมมาไหมเฮ้ยไม่มาอีก โอ้ไม่มาอีกไหนวะ ปุ๊บ มาไหม โอ้ไม่มา เฮ้ยมันจะเยอะแล้วนะ ไม่ไหวแล้วเบิกเนตร เวลาเบิกเนตร นะสิบลูปุ๊บ มาเปล่ามาเปล่า ปุ๊บ โอ้โหไม่มา โอ้โหเกลือแลกเกลือ เกลือแลกเกลือจังหวะนี้เกลือแลกเกลือจัด ปุ๊บแล้วมา มาแล้วนะเว้ยโอ้ยไม่มาอีก จะเกลือไปไหนคุณพี่ เฮ้ยผมต้องการเด็กผมอยากไปดู ผมต้องการ เด็กที่มาแล้วโอ้โห เด้งสิ มาทันที เด็กจัด เออ ปุ๊บ สองตัวสองตัวสองตัวเข้ามา ปุ๊บปุ๊บ นี่ได้แล้วทริปปี้ เออ หมดตูดเลย ได้แล้วทริปปี้โอ้โหเหลือสองพันกว่า ไหนลองส่งไปนอนดิ มาไหม ปุ๊บ ปุ๊บแล้วดูไม่มา แล้วละ มาครับไม่เหลืออะไรแล้ว ปึ๊บมา โอ้โห จบจบ พอพอเลยพอเลย หมดตูดแล้ว ที่สะสมมา ได้ได้ที่บีแล้ว ก็เป็นไงบ้างครับ ก็เรียกได้เลยว่าเจ็บหนักอยู่พอสมควรเลยนะ หลุดหลุดตู้ลึกอ่ะ ตู้โคตรลึกเลย
เอ้า
นี่ได้แล้ว Tribbie
Tribbie promises you that everything will be fine.
เมื่อกี้อะไรพี่เพื่อนผมจะกด
โอ้ยเจ็บจัด นะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนนะเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์ม
โอ้โห
ตัว Tribbie อีกนะ ก็ไปละไปเจอกัน
ไม่ไม่ไม่